ผมว่าไวขึ้นกว่าเก่าไวขึ้นหลายเติบนะครับเนาะ ถ้าจักรเพื่อนๆมีปัญหาก็ สอบถามได้เนาะครับเนาะ บ่าวลาวใต้ยินดีให้คำแนะนำเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับนกสาวสวรรค์กับบ่าวลาวใต้อีกครั้งเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวลาวใต้พามา เจียนปกเนาะครับเนาะ เจียนปกคอเสื้อเชิ้ตของเฮา นี่เขาเอิ้นปกบนเนาะครับเนาะ มีปกบนกับปกคอล่าง ปกติเฮาสิใส่กรรไกรจังซี่เนาะครับเพื่อนๆ ใส่กรรไกรเจียนจังซี่ออกเนาะ เจียนบ่ให้มันชิดเส้นด้าย ให้มันชิดเส้นด้ายแล้วสิได้เย็บใหม่ครับ ข้างล่างก็ต้องเจียนให้มันชิดกับเคมีเลยเนาะครับเนาะ เพื่อที่เฮาสิกลับได้ตัวนี้ เบื้องนี้ นี่เนาะครับเนาะ ปกติเฮาใส่กรรไกร กรรไกรนี่เจียน แต่มื้อนี้บ่าวลาวใต้สิพาเพื่อนๆมาใส่จักรโพ้งเนาะครับเนาะ ตัดเอา มันจะง่ายกว่าเก่า ไวกว่าเก่าเนาะ ถ้าเพื่อนๆลงงานหลายคือบ่าวลาวใต้จังซี่เนาะ งาน 100 200 ตัวจังซี่เนาะ ลงทีเดียวเลย ถ้าสิมานั่งเจียนเอากรรไกรเจียนจังซี่มันก็ ปวดนิ้วมือเนาะครับเนาะ หรือว่าซ้ากว่ากันหลายเติบ นี่เจียนจังซี่เนาะครับเนาะ เจียนปก ช่วงนี้บ่าวลาวใต้ก็ บ่ค่อยได้ซ่อมจักร แต่ว่าบ่ทันได้เย็บงานให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะครับเนาะ อันนี้คือเพื่อนๆเห็นแต่งานหลาย ออเดอร์หลายครับ เจสิเอางานมาเจียนแล้วก็ต้องไปกลับจังซี่เด้ ก็เดินอีกครั้งหนึ่งเนาะ มื้อนี้บ่าวใต้สิพามาเบิ่งวิธีตัด อาจารย์เฮาเอากรรไกรตัดแล้วมันปวดมือ มันสิใส่จักรโพ้งตัดเอาเนาะ มารัดแปลงจักรเฮา ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเอาเข็มนอกออกก่อนเนาะ ถ้าเป็นจักร 5 เส้นเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นจักรโพ้ง 5 เส้น ให้เพื่อนๆเอาเข็มนอกออกก่อน เส้นด้ายนี่เฮาต้องตัด แล้วค่อยร้อยใหม่เนาะครับเนาะ เอาเข็มนอกออกก่อน เพื่อมันเหยียบเคมี เพื่อมันเหยียบมาสิเป็นรูเข็มเนาะ เป็นรอยเข็ม เฮาก็ต้องเอาออกก่อนเข็มหนึ่ง นี่นะครับ ถ้าขันน็อตแล้วก็เอาใส่คีมดึงออกเนาะครับเนาะ อย่าเก็บเข็มไว้เนาะครับ แล้วก็หมุนน็อตเข้าคือเก่าให้มันสุดเด้อครับ เดี๋ยวน็อตมันสิหาย เอาเข้าเข็มเดียวก็พอนะครับ ออกเข็มเดียวพอครับ อยากดึงเส้นด้าย โอ้ จัก เส้นด้ายข้างล่างก็ต้องเอามาเกี่ยวเมี้ยนบ่อนใดบ่อนหนึ่งก่อนเนาะครับเนาะ เพื่อบ่ให้มันพันกับตะขอเนาะ เราต้องถอดออกจนเบิด คือจังซี่เนี่ย เฮาจั่งไปร้อยใหม่เนาะครับ ว่าเวลาสิโค้งงานก็จั่ง ร้อยใหม่ ร้อยก็บ่ยากครับ เกี่ยวเมี้ยนสิก่อน นะครับเนาะ หลังจากเขาตัดด้ายเรียบร้อยเอาเข็มออกเข็มหนึ่งเนี่ยข้างล่างก็ เอาด้ายออกแล้วก็มาตัดเริ่มตัดกันเลยเนาะครับ วิธีตัดของเขา นี่ครับ ตัดหัว แล้วก็ตัด ประมาณนี้เนาะบ่ให้มันชิดเส้นด้ายเนาะครับ นี่เนาะครับเนาะ ไวกว่ากันครับ ถ้าโรงงานได้หลายบ่าวลาวใต้แนะนำให้ใส่จักรตัดเอา นี่ครับ ขึ้นอยู่กับเฮาปรับจักรอีก ถ้าเฮาปรับจักรห่าง อันนี้ปรับให้ฟันมันโยกซื่อๆเนาะครับเนาะ ให้โยกให้มันนี่ ฟันเฮานี่มันสิอ้าออก อันนี้คือปรับฟันซื่อๆเนาะครับเนาะ ให้ฟันมันอ้า มันก็สิซอยให้เฮา เย็บไวขึ้น แต่เวลาเพื่อนๆแหย่ด้ายแล้ว เอาไปเย็บงานเนี่ยบ่าวลาวใต้แนะนำให้เอาขึ้นคืนบ่ให้มันอ้าแฮงเพราะว่างานเฮามันสิย่ำเนาะครับเนาะ มันสิเป็นรอยฟันยุ่มๆๆๆนี่เนาะครับ ถ้าจะปรับที่ห่างบ่าวลาวใต้เคยลงคลิปไปแล้วเนาะปรับที่ปรับห่างอยู่บ่นี้เนาะ กดปุ่มนี่เนี่ยก็หมุน หมุนหมุนตัวเลขตัวนี้เนาะ บ่าวลาวใต้เคยลงไปแล้วเนาะสองคลิปนะเรื่องปรับ ที่ห่างเนาะครับ ก็เอาตอนนั้นลงเดี๋ยวก็สิไวขึ้นอีกนิดนึง นี่ครับ ไวหลายถ้าเพื่อนๆบ่ ยังบ่ชินมันก็สิ คลึงผ้ายากเดี๋ยวสิตัดงานของเพื่อนๆเนาะ คือบ่าวลาวใต้ ทำมาดนน่ะก็ จับจังหวะได้เขาสิไวเขาสิช้าบ่าวลาวใต้ก็เอาอยู่เนาะครับเนาะ นี่ นะครับ ไวกว่ากันหลายเติบถ้าเอากรรไกรตัดนี่ก็ใช้เวลาดน ก็เจ็บมือเนาะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งไปหลายๆเนาะครับเนาะ ถ้าเพื่อนๆ จะให้บ่าวลาวใต้เฮ็ดคลิปอีหยังก็คอมเมนต์เมียนนะครับเด้อ ใต้คลิปนะครับเนาะ หรือว่าสนใจจักรสนใจอะไรจักรจังซี่นะครับเนาะ จักรมีปัญหาอยากเปลี่ยนอะไร จักรโพ้งจักรล่าจักรเข็มเดียว จักรเข็มคู่ จักรผ่าล่างแซกกระดุมนี่เนาะครับเนาะมีเบิดอะไรหรือว่าอยากซื้อจักรสอบถามได้เนาะครับเนาะ บ่าวลาวใต้เคยลงคลิปไปแล้วเนาะ การร้านประจำของบ่าวลาวใต้เนี่ย ไปซื้อนำเพิ่นบ่อยๆก็เลยถามเอาเบอร์โทรเพิ่นมา เพื่อเพื่อนๆต้องการเนาะอะไรสอบถามได้เนาะครับ หรือว่าอยากได้จักรโดยตรงนู่น <coughs> จักรใหม่จักรมือสองจักรคอม จักรธรรมดาเฮาก็มีเบิดทุกชนิดเนาะครับเนาะ สอบถามได้เนาะครับ และถ้าเพื่อนๆโทรไปทางร้านเองโดยตรงนี่ก็ ขอฝากเนาะว่า มาจากช่อง YouTube นกสาวสวรรค์บ่าวลาวใต้เนาะครับเนาะ แต่เพื่อนๆที่ได้ส่วนลดเนาะครับ นะครับเนาะ ผมว่าไวขึ้นกว่าเก่าไวขึ้นหลายเติบนะครับเนาะ ถ้าจักรเพื่อนๆมีปัญหาก็ สอบถามได้เนาะครับเนาะบ่าวลาวใต้ยินดีให้คำแนะนำเนาะครับเนาะ อันนี้คือตัดแล้ว อันนี้คือใส่กรรไกรตัด เนาะครับเนาะใส่จักรกับกรรไกรก็ยังหลายเติบอยู่แต่ก็ไวกว่าเก่า ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวลาวใต้สิได้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ่าวลาวใต้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม